ไม่ได้อะไรขนาดนี้เลยนะ
ไม่ก็เหมือนตอนไฮเขาอายุ
ตอนนี้เขาอายุ5เลย
กุ้งไหมเนี่ย เยี่ยมไหมครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไอ้หนูอย่าทำให้อย่าดูให้ตังค์ดีกว่า
ให้จังหวะค่ะจังหวะ
พี่ฮายก็ทำอันนี้
ที่บ้านเป็นหมอลำซิ่งค่ะ
ได้ขนาดนี้มีความสามารถขนาดนี้ป๋าว่านะอันดับแรกลองไปญี่ปุ่นก่อนกำไรเยอะเลย ไปทำไมนี่เขาชอบดูการร้องไอ้นี่ปั๊บปั๊บปั๊บจากยุโรปก็ต้นนะ เราอยู่ข้างนอกนี่คนทักคนแซวนะว่าเหมือนที่พี่ฮายอาภาพร
ถ้าไม่แต่งนี่จะไม่ค่อยทักค่ะแต่ว่าถ้าเกิดแต่งเนี่ยจะทักบ่อย นะคะ
อร่อยไหมลูก
เวลาแต่งชุดนี้
พ่อชี้ลอยลอยลอย
ชุดครูเลย
อร่อยไหมลูกอร่อยกินเยอะ
จริงๆแล้วก๊อปปี้ได้หลากหลายศิลปินค่ะแต่ว่า
นั่งลงนั่งลงไม่ต้องเดินตามพ่อไม่หายพ่อไม่หาย
ก็จะมีพี่ฮายมีพี่ยุ้ยญาติเยอะค่ะ
ยุ้ย
พุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
มาตรงนี้นี่เดี๋ยวพ่อถ่ายแล้วค่อยดูมาตรงนี้มานั่งกินตรงนี้
อัดวีโอยากยากโตขึ้นมานี่ เหมือนจับลิง